FC เขาสงสัยนะครับ ว่าวัวหนึ่งตัวป้าอ้วนเลี้ยงเนี่ยนะ
ค่ะ
แรกคลอดเลย ตัวเด็กๆ เล็ก ๆ เลยนะตัวเมียเอาตัวเมียเลี้ยงไปเรื่อยจนถึงอายุที่เขาสามารถคลอดแล้วก็มีลูกได้ก็อยู่ประมาณ 3 ปีได้เนาะภายใน 3 ปีเนี่ยมีค่าใช้จ่ายยังไงอะไรบ้างแล้วก็เท่าไหร่
ยาพยาธิยาบำรุงอะไรของเขาเนี่ยเนาะ
ครับ
ประมาณ 3
3 ปีเนาะกว่าจะออกลูกพูดไปพูดมาการเลี้ยงวัวอาชีพเลี้ยงวัวเนี่ยก็เหมือนการเล่นหุ้นเหมือนกันเนี่ย
ได้ เหมือนสิ หุ้นมีตก
เนาะ มีขึ้นมีลงเนาะ
มีขึ้นมีลงเราต้องเสี่ยง
ครับ
เศรษฐีร้อยล้านหุ้นตกคืนเดียวเป็นยาจกซะเนี่ย
อืม
เราต้องคิดอย่างนั้น
ครับ
มันแต่ละช่วงก็เหมือนกับเราเลี้ยงวัวนี่แหละเนาะ
ครับ
มันก็ผจญมาอยู่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวแพงเดี๋ยวถูกเราก็อยู่กันได้คือว่าเราไม่ได้ลงทุนอะไรอ่ะ
ครับ แล้วป้าอ้วนคิดว่าราคาวัวจะแพงขึ้นไหม
ป้าคิดว่ามันต้องแพงใจป้าเอง
ฟันธงไหม
ฮะ
ฟันธงไหม
ฟันธงเลยแหละจริงๆเขาไอ้พูดไปเดี๋ยวก็จะโน่นนี่นี่นั่นขึ้นป้าเข้าใจ
<laughs> ครับ เพราะอะไรว่าทำไมวัวถึงแพงในความคิดของป้าอ้วนคิด สวัสดีครับวันนี้ อยู่กับป้าอ้วน ที่ตำบลบางพระหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้ ก็เลี้ยงวัวเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือปัญหา <laughs> FC เขาสงสัยนะครับ ว่าวัวหนึ่งตัวป้าอ้วนเลี้ยงเนี่ยนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ แรกคลอดเลย ตัวเด็กๆ เล็ก ๆ เลยนะตัวเมียเอาตัวเมียก่อน เลี้ยงไปเรื่อยจนถึงอายุที่เขาสามารถคลอดแล้วก็มีลูกได้ก็อยู่ประมาณ 3 ปีได้เนาะ
ใช่ประมาณนั้น
วัวหนึ่งตัว ใน 3 ปีเนี่ยมีค่าใช้จ่ายยังไงอะไรบ้างแล้วก็เท่าไหร่
ค่าใช้จ่ายตั้งแต่
เริ่มต้นเลยเด็กๆเลย
เริ่มต้นตั้งก็เป็นเด็กมาออกมาเลยเนาะ
มีค่าใช้จ่ายอะไรไหม ครับ
ก็จะมีอยู่ก็ ทำยาพยาธิ
ครับ
ก็จะ ประมาณก็ตัวหนึ่ง สรุปเลยเนาะกว่าเขาจะ ผสมได้รายได้เนี่ยนะแต่ละตัวเนี่ยประมาณ
ครับ
3,000 แต่ละตัวเนี่ยเนาะพันทุกยาพยาธิยาบำรุงอะไรของเขาเนี่ยเนาะ
ครับ
ประมาณ 3
3 ปีเนาะกว่าจะออกลูกได้เนาะ
ได้ ใช่
3 ปี แล้วก็อาหารป้าอ้วนไม่ได้ซื้อเข้า
ไม่ได้ซื้อให้เขากินเลยเนาะก็หญ้า มะฟางบ้างถ้าช่วงน้ำท่วม
ครับ
แต่ก็ไม่ได้กินตัวเดียวเนาะ
ครับ
ป้าลงทุนไปสมมติลงสัก10,000เนี่ย ก็กินหมดฝูงอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
แล้วก็ถั่วเฉลี่ยเอาตัวหนึ่ง 3,000 เนาะ
ประมาณ 3,000
ประมาณ 3,000
ปีละพันค่าใช้จ่ายของเขา
ปี ใช่ ก็สำหรับยาเนี่ยเนาะยาพยาธิยาบำรุงไอ้วัคซีนนี่มันก็ฟรีอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ไอ้แบบนี้เวลาก็ดูเขาป่วยเขาไข้อะไรอย่างนี้ไอ้มันก็ มีที่ส่วนเกินจากนั้นไปมันก็ไม่มากมายเลยแล้วคือเราก็สรุปแล้วเนาะ
ครับ
ตัวหนึ่งก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทอย่างที่ว่า
ตั้งแต่เกิดมาจนถึงมีลูกได้
ตั้งแต่เกิดมาใช่ จนเขาจะผสมได้อะไรเลยแบบนี้นั่นแหละ
ครับ แล้วเรื่องอาหารและการกินล่ะคุณป้าพวกอาหารข้นอาหารกระสอบอาหารเม็ดอย่างเงี้ยได้ซื้อให้เขาไหม
สำหรับตัวเมียเนาะ อาหารกัน โอ้ของป้าไม่ได้กินเลยเนาะ
ไม่ได้มี
ไม่มีก็เลี้ยงหญ้าแบบนี้เนี่ย ก็จะมีช่วงที่ว่า น้ำท่วมอดอะไรก็นี่แหละที่ยังพูดไปนั่นแหละว่าฟางให้เขากินเนาะ
ครับ
มันก็ ถั่วเฉลี่ยแล้วก็อย่างที่ว่าเนี่ยประมาณ 3,000 กว่าบาท
ครับ
ต่อตัวหนึ่งเนาะที่ป้า เลี้ยงมันมาเนี่ย
ครับ
ค่าใช้จ่ายอะไรมันก็ไม่มีจะมีหนักอยู่ก็ยาพยาธิมันจะแพงสักหน่อยก็แต่ว่า มันก็คุ้มอ่ะ
ครับ
ที่ป้าเลี้ยงมามันเป็นแบบนี้เนาะ เพราะว่า
ที่จะต้องซื้อเข้าก็คือยาพยาธิ
ยาพยาธิยาบำรุง
ยาบำรุง ได้เสียเงินซื้อยาไหม
ไม่เลยนะ
ครับ
ส่วนมากจะเป็นฟางเนาะแถวเนี้ย
ฟางที่ต้องเสีย
ฟางต้องซื้อถ้าหน้าน้ำจัดอะไรคือเลือกกั้มเหลือเกินเนี่ย
ครับ
บางทีหญ้าไม่ใช่แต่ฟางอย่างเดียวคือถ้าน้ำมันท่วมถนนไปได้ป้าก็ไปตัด
อืม
ไปตัดหญ้ามาก็วันหนึ่ง2 เที่ยว3 เที่ยวนั่นแหละ
ครับ
ถ้าที่ว่าจะตัดได้เนาะ ก็ให้เขากินหญ้าสดมั่งไม่ได้ให้จะฟางโดยนั่นเลยละ
ครับ โดยเฉลี่ยปีละ
นะ
1,000 บาท
ใช่
ต่อตัว
ใช่ประมาณนั้นแหละ
กว่าจะคลอดลูกได้ก็3 ปี
3 ปี
ก็เสียเงินประมาณ3,000
3,000 กว่าบาท
ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกยาพยาธิกับยาบำรุง
ทุกปี ใช่
แค่นั้น
แค่นั้นเองไอ้ฟางเนี่ยอย่างว่ามันก็ถ้าเกิดว่ามันฉุกเฉินจ้ะเราก็ต้องน้ำท่วมเราก็ต้องเตือนมันกินไม่ ให้มันอดเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ป้าว่ามันอยู่รอดนะเรามาคิดกันแล้วนะตัวหนึ่งแค่
อืม
3,000 บาทเอง
ครับ
ถ้าใครอยากเลี้ยงแล้วก็ทำแบบเนี้ยมันก็ไม่ยุ่งยากอะไรอะ
ครับ
ไปง้อลูก
3,000 บาท ค่าผสมป้าอ้วนก็ไม่มีเนาะ
ไม่มีมีพ่อ
มีพ่อพันธุ์คุมฝูง
พันธุ์ มีพ่อพันธุ์เอง
ครับ
ไม่ต้องจ้างเขาผสมเนาะ ทีนี้ถ้าคนยังไม่มีพ่อพันธุ์จ้างเขาผสมมันก็เดี๋ยวนี้เขาผสมแบบเท่าไหร่ล่ะ
อืม พัน 2,000
ให้ผ่านไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ไม่ได้ซ้ำซากเขามีอ่ะ
อืม
มันก็ แต่มันก็เป็นที่งัวอีกจะครั้งเดียวจะติดหรือไม่ติดนะอะไรอย่างเงี้ยมันมีปัญหาตรงนั้นแหละยังไปไหนเนี่ยลูกไปทางโน้นเลยไอ้เราเนี่ยไปทางโน้นไม่ได้
ครับ
นิสัยอ่ะไปโน้น
ก็เฉลี่ยหนึ่งตัว ใช้เงินเพื่อจะดูแลเขาประมาณ1,000
หนึ่ง
บาทต่อตัวต่อปี
ใช่
สรุปคุ้มหรือไม่คุ้มทีนี้
อ้าวคุ้มสิอย่างเงี้ย คุ้มเลยเนี่ยถ้าทำได้อย่างป้าคุ้มเราไม่ได้จะมีอยู่ช่วงนึงถ้าน้ำท่วมซื้อฟางเนี่ยเนาะแต่มันก็ไม่ได้กินตัวเดียวอะนะ
ครับ ครับ อืม
มันกินหมดฝูงอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ประมาณปีนึงก็ไอ้คราวนึง3 เดือนที่เดือนเนี่ยก็ประมาณ10,000
ครับ
กว่าบาทเนาะ
อืม
ฟางแค่วันพอนั่นหญ้าเขาขึ้นแล้วก็ไปเลี้ยงได้เลย
ครับพอตัวหนึ่ง6-7 เดือนขายแบ่งขายไปก็ ตกตัวละหมื่น20,000 ตัวละ20,000
ใช่ ใช่
ค่าใช้จ่ายแค่ตัวละ1,000
ใช่
เหลือ19,000
ได้
19,000นี่ก็ตีไปเป็นค่าแรงเรา
ใช่ค่าแรงเรา
ตัวละ19,000ต่อตัวต่อปี
ต่อปีถ้าเป็นงัวนางล่ะเราลองคิดดู
ตัวนั้นก็เพิ่มขึ้นอีก
เพิ่มขึ้นอีกถ้างัวตะกอน้อยอย่างนี้แล้วมันก็ขายแบบ20,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยถ้างัวนาง
ครับ
งัวตัวเมียนี่เราก็ได้ราคาไปอีกเนาะ
ครับ
20,000 กว่า 25,000 30,000อะไรประมาณเนี้ยก็ดูตัวงัวเนาะ
อืม ครับ แล้วคนที่เขาเลี้ยงแล้วขาดทุนเจ๊งเนี่ย แสดงว่าเขาต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากกว่านี้
ใช่ บางคนเขาก็ซื้อฟางซื้ออาหารให้กินตลอดเนาะ
ครับ
ทีนี้อย่างป้าเนี่ยไม่ได้ซื้อให้กินหรอกอาหารเหลวอาหารแห้งไม่ได้ซื้อก็มีอยู่ฟางช่วงน้ำท่วมเนี่ยป้าก็ต้องซื้อให้กินเพราะว่ามันไม่มีหญ้าจะกินไง
ครับ
นอกจากนั้นก็ นี่แหละที่หนักหนักหนาๆก็พวกยาอะไรยาบำรุงอะไรก็เนี่ย
ครับ
ยาพยาธินี่เนี่ย แต่ป้าว่ามันก็คุ้มเนาะ ถ้าทำได้เนาะมันก็คุ้ม
ครับ
บางคนเขาไม่ได้ทำอย่างป้ามันก็ไม่เหลืออะไรเขาก็ท้อแท้เนาะ
ครับ
โอ้ทำไปก็ไม่เหลือด้วย
ยิ่งวัวราคาถูกๆแบบนี้
ใช่ท้อแท้กันหมดแบบอยากจะขายไปหมดเลยอะไรเงี้ยทีนี้ถ้าเราทำตรงเนี่ยตรงซัมติ่งอันนี้ได้เนี่ย
ครับ
มันก็ ยังได้เหลือนะเนาะเราไม่ได้อย่างอาหารเราก็ไม่ได้ซื้อเนาะ
ครับ
ไอ้หญ้าฟางเราก็ไม่ได้ซื้ออย่างเงี้ย
ครับ
แต่บางคนเขาซื้อทุกอย่างแล้วก็ว่าเขาไม่ได้คือมันไปไม่ได้ไง
อืม
ไม่ซื้อให้กินก็จะไปกินตรงไหนล่ะแต่อาหารเนี่ยป้าไม่ได้ซื้อให้กินอ่ะ
ครับ
แต่ก็เลี้ยงมาไม่เคยแล้วมีแต่ว่าช่วงลูกงัวแบบอะไรเขาจะจอยสักหน่อยนึงเนาะก็จะขังให้กินต่างหากลูกงัวแบบนมแม่ก็ไม่พอกินอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นน่ะ
ครับ อืม
ตัวสองตัวก็รวมกัน
ถ้ามีคนเขาถามว่าแล้วตัววัวเนี่ยแม่พันธุ์เนี่ยป้าอ้วนลงทุนไปเท่าไหร่
แม่พันธุ์ไม่เคยลงทุนเลยป้าเลี้ยงแบ่งครึ่งก็เข้ามา
ครับ
ไม่ได้ลงทุนเลยใช้แรงใช้เวลาอย่างเดียวเนาะก็ จะไปเอาอะไรลงทุนแล้วเนาะอย่างว่าคนจนมามือเปล่าอ่ะ
ครับ
ก็เอาแรงแล้วเขาทุ่มได้มาส่วนแบ่งจากที่เขาแบ่งให้มาป้ากระโตกก่อพืชก่อพันธุ์ มาเปลี่ยนมาจนเนี่ย
อืม
ถ้าป้าไว้ไม่เป็นโอ้โหหลายร้อยตัวแล้วมั้งเนี่ย
ครับ
เลี้ยงไปขายไปเนาะแล้วก็กักเขาไว้แค่แรงของเรานี่แหละ
นี่แหละ วัวเลี้ยงคนแบบนี้แหละ
มา ใช่เราไม่มีที่ทางทำไมเพราะยังไงล่ะไอจะไปซื้อที่ทางหรือไอทุนเราก็น้อยเนาะ
ครับ
ขายหมดปุ๋งไปซื้อที่แล้วเอางัวที่ไหนเลี้ยง <laughs> ไม่มีงัวเลี้ยงอีก ขายงัวซะหมดเนี่ย
แสดงว่า ช่วงนี้วิกฤตหลายๆข้อกับหลายฟาร์ม่เขาเจอก็คือว่า
ใช
ขายวัวได้ราคาถูก ป้าอ้วนนี่ไม่มีปัญหาเลยเนาะ
ไม่มีเนาะจะว่าไปเนาะก็มีว่าไอ้ของอย่างเงี้ยค่าครองชีพมันก็เหมือนกับหมดเศรษฐกิจแบบนี้เราก็เข้าใจเนาะ
ครับ
แต่ว่าป้าก็จะดีกว่าเขาสักหน่อยนึงที่ว่าขายไปแล้วตัวป้าก็ไม่มีส่วนแบ่งป้านี่ ป้าก็ไปป้าวันวันมีแต่แรง
มีเรื่องหนึ่งที่ผมจะถามป้าอ้วน ก็คือ หลายคอกหลายฟาร์มนี่มีปัญหาเรื่อง ขายไม่ได้ ช่วงนี้วัวราคาตก คนซื้อน้อย
ใช่
คนหาซื้อวัวน้อยเนาะ
อืม
แต่คนขายที่จะขายออกเทออกนี่เยอะ
เยอะใช่เยอะ
คอกวัวป้าอ้วนเป็นอย่างนั้นไหม
ป้าคิดว่ามันก็มีแบบเนี้ยแต่ก็เลี้ยงมามันก็ผจญแบบนี้เนี่ยแต่ว่าเมื่อก่อนเนี้ยตัวละ5,000 6,000ป้าก็ยังอยู่ได้ไง
อืม
คือมันมีแรงบันดาลใจมันตั้งแต่โน่นแล้วนะคือทนได้ไอ้แค่ตรงเนี้ยมันก็ไม่เท่าไหร่แล้วเนาะเดี๋ยวมันก็ไปได้เองเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเรายกขายทั้งหมดเนี่ยแล้วถ้าเกิดงัว ข้างหน้าเราก็ไม่รู้ผมจะแพงขึ้นมาเนี่ยแล้วเราจะไปทำยังไงแล้วก็เสียดายของเนาะ
ครับ
มันก็ผจญมาอยู่อย่างนี้เลย เดี๋ยวแพงเดี๋ยวถูกเราก็อยู่กันได้คือว่าเราไม่ได้ลงทุนอะไรอ่ะ
ครับ แล้วป้าอ้วนคิดว่าราคาวัวจะแพงขึ้นไหม
ป้าคิดว่ามันต้องแพงใจป้าเอง
ฟันธงไหม
ฮะ
ฟันธงไหม
ฟันธงเลยแหละจริงๆเขาไอ้พูดไปเดี๋ยวก็จะโน่นนี่นี่นั่นขึ้นป้าเข้าใจ
ครับ เพราะอะไรว่าทำไมวัวถึงแพงในความคิดของป้าอ้วนคิดว่า
ในความคิดของป้าอ้วนพ่องัวมันล้นทะลักมามาก หนูงัวที่แบบยังไงล่ะมันมาตามนั่นแหละไอ้พูดไปก็เนาะ
อืม
ทีนี้เขาควบคุมกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เหมือนงัวเถื่อนมันเข้ามาเยอะไอ้งัวเรามันก็ต้องโตตามแบบนี้แหละ
ครับ ครับ
เข้าใจแบบเนี้ยจนฝ่าเขาจะ ปฏิบัติกันได้นะว่างั้นเขาจะฝาดล้างกันให้มันจบ
ควบคุมกันได้เนาะ
ใช่แต่เราก็รอได้
วันหนึ่งมันต้องมีวันขึ้นเนาะ
ใช่เราก็รอได้มันคงเพราะว่าคนกินมันไม่ได้กินแค่วันละตัวเมื่อไหร่ล่ะ
ครับ
ใช่ไหมล่ะมันก็กินกันโอ้วันวันไม่รู้ค่าไม่รู้กี่พันตัว
ยิ่งพี่ไทยเทศกาลเยอะด้วย
แล้วงัวพอจะเลี้ยงโตแต่ละตัวเราต้องคิดถอยหลังแต่ละตัวที่จะส่งไปโอ้โหเป็นปียังไม่โตเลยเนี่ย
ครับ
แล้วกินกันเป็นพันเป็น2,000เนี่ย ป้าเข้าใจเราก็ไม่ท้อถอยอะไรมากมายแล้วเนาะ
อืม ครับ
ขายไปตัวสองตัวถึงได้สักสองตัว5 30,000ป้าก็อยู่ได้แล้วเนาะเกิดเราไม่ได้ใช้จ่ายอะไรมากมายเนาะ
ครับ
ไอ้อย่างเขามีภาระเขาก็อยู่ไม่ได้ อย่างป้าเนี่ยป้าอยู่ได้จะทำเหมือนกันหมดมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะภาระเขามีคนโน้นลูกเรียนมั่งอะไรมั่งอะไรภาระเขาเยอะอย่างป้านี่มันก็ไม่มีภาระอะไรมากเนาะ
อืม ครับ
คือมันเหมือนจะลงตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่คนอื่นก็มีภาระ
อืม ครับ
เราเข้าใจ ที่ก็
ช่วงสุดท้ายแล้วป้าอ้วนแนะนำเกษตรกรที่ มีความท้อแท้หน่อยคนเลี้ยงวัวที่แบบท้อแท้ช่วงราคาขายไม่ได้อะไรเงี้ย ฝากจะบอกถึงคนกลุ่มนี้ยังไงดี
เออ เราก็ ทำใจที่อย่าไปท้ออะไรมันของอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละ ทำใจให้มันสุขเราถือว่าเราเลี้ยงงัวไปเนี่ยเราลงแต่แรงเนาะ เราไม่ได้ลงทุนอะไร ทำ วันวันนึงอย่าไปคิดอะไรมากมันมีขึ้นมีลงอย่างนี้แหละ ก็ข้าวมาก่อนก็ตกต่ำเห็นไหมล่ะเกียรหนึ่ง4,000
ครับ
5,000 เขาก็ยังทำกันไอเราไปท้อไอตัวนึงเนี่ยไม่ต่ำกว่า30,000
อืม
40,000เนี่ยเราก็อยู่ได้อย่าไปท้อมันมันต้องมีวันของเราเนาะ
ครับ
แล้วบอกแฟนๆไปด้วยนะแฟนคลับเนี่ย
<chuckles>
ใจอย่าไปท้อ
ห้ามท้อ
ห้ามท้อป้าอ้วน60กว่ายังไม่ท้อเลยเนี่ย
ครับ
เป็นกำลังใจให้เนาะ ยิ่งไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันดีด้วยนะแก่แล้ว60นี่ มัวนั่งมัวนอนอยู่เผลอเดินไม่ได้เนี่ยถ้าเดินอย่างป้าอ้วนนี่กิ๊กเลย
อ่า <chuckles>
เดินออกกำลังทุกวี่ทุกวันเนี่ยอย่าไปคิดอะไรมัน
เดินป๋อเลยเนาะ
มันเหมือนออกกำลังไปในตัว
ครับ
อย่าไปอะไรมันอย่าไป
อย่าไปท้อแท้อดทน
ซีเรียสกับมันทำใจสบายอดทนเดี๋ยวมันต้องขึ้นงัวอย่าไปท้อถ้ามันเกิด ราคาดีขึ้นมาแล้วขายปล่อยไปหมดเราจะนึกถึงรู้อย่างนี้กูเอาไว้จะก็ดีแล้ว
ครับ
มันก็จะเสียใจแล้วเราก็ไม่มีเงินเท่านั้นอีกอย่างน้อยสมมุติว่ามันแพงตัวละ40,000
อืม
50,000มีเงินตั้งแสนนึงกูจะไปซื้อสัก3ตัวก็ไม่ได้เลย
ครับ
นี่ เราเอาเก็บไปก่อนมันถูกแล้วก็ขายไปตามถูกอันไหนว่ามันแย่จริงๆเราก็ปล่อยไปเนาะ
คัดไปเฉพาะเงินที่ต้องใช้เนาะ
ใช่ที่ต้องใช้คัดไว้อันนี้เราก็ให้มัน ไม่จนขนาดนี้แล้วเนาะ
ครับ
ทางออก
หลายคนบอกว่าช่วงนี้เป็นโอกาสดีสำหรับคนที่อยากจะซื้อเข้ามีทุนมีรอน
ใช่ นั่นเนี่ย
นะครับแล้วก็คนที่มีอยู่ในมือแล้วก็ควรจะพัฒนาช่วงนี้แหละ
ใช่คนอยากเลี้ยงนะซื้องัวตอนถูกเนี่ย ดี
ครับ
มันก็ได้หลายตัวเนาะ ไปซื้อแพงต้นงัวขายแพงเราไปซื้อมันก็แพงที่นี่โดดขายถูกอีกเอามีปัญหาอีกทำไมถึงถูก
ครับ
มันก็เวลาเนี้ยโอกาสทองแล้วคนอยากซื้อเนี่ยเอาจริงๆเนาะมีเงินสักสมมติมันสัก50,000ก็ได้เลย2ตัว3ตัวเนาะ
อืม ครับ
เนี่ย
พูดไปพูดมาการเลี้ยงวัวอาชีพเลี้ยงวัวเนี่ยก็เหมือนการเล่นหุ้นเหมือนกันเนี่ย
เหมือนสิ หุ้นมีตก
เนาะ มีขึ้นมีลงเนาะ
มีขึ้นมีลงเราต้องเสี่ยง
ครับ
เศรษฐีร้อยล้านหุ้นตกคืนเดียวเป็นยาจกซะเนี่ย
อืม
เราต้องคิดอย่างนั้น
ครับ
มันแต่ละช่วงก็เหมือนกับเราเลี้ยงงัวนี่แหละ อ้าวมัน ราคามันตกต่ำเราก็ต้องดูว่าตกต่ำเราก็ แล้วรู้นี่ว่าเราจะใช้จ่ายแบบไหนยังไงเนาะในตัวเราในครอบครัวเราน่ะ
ครับ
เราก็ดูถ้าเราขายหมดไปซะแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันราคาดีขึ้นมาเราก็จะเสียดายกันอีก มันก็ต้อง
อืม
ดูมันต้องใจแข็งอะว่างั้นเนาะไปทำอะไรอย่าไปท้อมัน
ครับ
ดูป้านี่60ยังไม่ท้อเลยนะ
ห้ามท้อ
ห้ามท้อสู้สู้อย่างเดียว
ครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณป้าอ้วนนะครับที่
เออ จ้า
มาแนะนำมาแชร์ประสบการณ์นะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ